สวัสดีครับทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง2662 ครับผม วันนี้นะครับจะทำตัวนี้แหละครับ อย่างที่เห็นกัปตันอเมริกาครับ แต่ว่าไม่ใช่สตีฟโรเจอร์นะ ที่ผมตั้งใจจะทำก็คือเป็นบัคกี้ บาร์นครับ ก็เดี๋ยวรอชมได้เลยนะ ว่าจะออกมาเป็นยังไงครับผม โอเคครับ เสร็จแล้วครับ กัปตันอเมริกา บัคกี้ บาร์นครับผม ก็ตัวโล่ผมทำเป็นแม่เหล็กติดไว้ที่แขนครับ แล้วก็สามารถ ติดไว้ที่หลังก็ได้ฮะ แบบนี้ ใช้กาวอีพ็อกซี่เหมือนเดิมครับ ในการปั้นแขนไวเบเนียม แล้วก็ปั้นใบหน้า คือตัวเนี้ยโมเดลจริงๆ มันไม่น่าจะมีในท้องตลาดนะครับ เพราะว่า ในภาพยนตร์คือสตีฟได้มอบโล่ให้กับแซมอะครับ เป็นกัปตันอเมริกาคนต่อไป ก็ทำตามอารมณ์ครับตัวนี้ โอเคครับ ขอบคุณทุกท่านครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ถ้าชอบก็ฝากแชร์ให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ